พี่น้องเคยบ่ปลูกมันสำปะหลังเออเป็นปีพวกนี้นะบัดพอถอนออกมาหัวมันสำปะหลังหน่อยนะครับเกิดจากสาเหตุอีหยังนะครับเดี๋ยวพี่นี้เอาความรู้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับนะสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามแลงนะครับอยู่ที่สวนมันสำปะหลังครับนะปัญหาส่วนใหญ่นะครับนะจริงๆแล้วปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเกิดเพราะขาดธาตุฟอสฟอรัสนะธาตุตัวนี้แหละที่ซอยในเรื่องของอ่าระบบรากเฮ็ดให้หัวมันเดินรากดีหัวใหญ่แป้งเยอะนะต้นเขียวต้นงามต้นแข็งแรงนะพืชแข็งแรงนะถ้าใส่หน่อยหัวน้อยน้ำหนักเบาถ้าใส่หลายต้นสูงลำนะหัวน้อยบาดนะเป็นนั่นนะครับจุดเด่นนะครับของฟอสฟอรัสนะคือมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเว้าถึงตัวนี้นะผมบอกได้ว่าหลายคนครับนะหลายคนนี่มองข้ามตัวฟอสฟอรัสเป็นอย่างมากเข้าใจว่าเออต้องใส่เจ้าโพแทสเซียมหลายๆหัวมันสำปะหลังสีใหญ่เออแต่ลืมไปว่าฟอสฟอรัสก็สำคัญเช่นกันนะต้องใส่ให้ถูกช่วงถูกสูตรอ่ะเดี๋ยวขมาขยายความต่อนะปกติปกติเวลาเฮาใส่ปุ๋ยเนาะถ้าเฮาถ้าเฮาไปซื้อจากอ่าผู้เพิ่นแนะนำผู้เพิ่นขายหรือว่านักวิชาการเพิ่นสิบอกอัตราส่วนในการใส่กับมันสำปะหลังนั่นก็คืออัตราสองต่อหนึ่งต่อสามนะไนโตรเจนสองฟอสฟอรัสหนึ่งโพแทสเซียมสามซึ่งคือถ้าดินดีเข้าใจว่าเออในดินยังมีฟอสฟอรัสและก็สามารถนำมาใส่ได้อันนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องเติมหลายนะไม่จำเป็นต้องเติมหลายใส่ให้เหมือนเดิมหรือว่าตามสูตรนี้ได้สองต่อหนึ่งต่อสามเนี่ยแต่ถ้าดินมันขาดได้บัดเฮ็ดได้บัดเนี่ยต้องเติมครับต้องเติมให้พอดีต้องเติมให้พอดีนี่หมายถึงว่าต้องใส่เยอะขึ้นกว่าหันอีกว่าเอาแล้วสองต่อหนึ่งต่อสามแต่ต้องใส่หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อสองต่อหนึ่งก็ได้ในช่วงแรกเดี๋ยวผมสิแนะนำสูตรเดี๋ยวผมสิบอกสูตรเดี๋ยวสิบอกวิธีนะบางคนอืมคือกูไม่ได้ใส่เลยเนี่ยฟอสฟอรัสกูไม่ได้ใส่เลยกูไม่ได้สนใจเลยไปเอามูลสัตว์มาใส่มันใช้ได้นะมันใช้ได้บางส่วนผมจะให้พี่น้องสังเกตแล้วนี่นะ มันสำปะหลังที่ใส่มูลสัตว์ประเภทหนึ่งบ่ได้บอกว่ามูลสัตว์อีหยัง สังเกตว่าต้นใหญ่คักใหญ่เนี่ยสูงเขียวงามบ่ให้เว้าลำบักใหญ่เลย แต่พอถอดออกมาบ่ได้สมต้นเลยครับ หัวน้อยน้อยเดียว นะหัวน้อยหน่อยเดียว เออพี่น้องอาจจะเห็นอยู่สวนผมเอ้ามันคือบ่ได้เขียวงามเพื่อเจ้าตามที่เจ้าว่าเจ้าแนะนำแต่คือนั่นนี่คือผมเพิ่งเข้าใจว่า แต่ก่อนเนี่ยผมมองข้ามผมผู้หนึ่งแหละไม่ได้ว่าไผนะผมผู้หนึ่งมองข้ามเจ้าฟอสฟอรัส เออเราเข้าใจว่าในดินมันมี ในดินมันยังหลงเหลือ แต่บางทีนี่ดินนะครับ ดินเขาบ่สามารถนำมาใส่ได้คือเขาตกตะกอนไปแล้ว เออเราต้องอยากให้กลับคืนมาใช้ได้ก็ต้องปรับปรุงสภาพดิน แต่ผมมีการปรับปรับแล้วยังไง ก็ยังไม่ได้สนใจในเรื่องของตัวฟอสฟอรัสเลย นะ ผมมองข้าม นะครับบ่ได้ว่าไผ นะเอาแล้วอ่ามาบอกจุดเด่น นะครับของเจ้าฟอสฟอรัสต่อมันสำปะหลังนะครับ ก็คือเร่งราก และก็หัว นะครับฟอสฟอรัสนี่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นอ่าการเจริญเติบโตของระบบราก เฮ็ดให้หัวมันใหญ่แน่น และก็มือมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงคล้ายๆกับตัวเจ้าแคลเซียมและก็กำมะถัน นะทำหน้าที่ในเรื่องของการ อ่าอย่างก่อสังเคราะห์แสง นะครับได้เต็มที่นะบทกระบวนการ เอ ที พี นะครับ เออแตกกิ่งได้ดี แตกใบได้ดี นะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิต ให้กับหัวมันสำปะหลัง นะ อืมและก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญนะกันในเรื่องของความต้านทานของโรคพืชนะครับ อันนี้เขาเฮ็ดให้พืชแข็งแรงขึ้นกันเด้อนะครับทนแรงแล้วก็โรคบางชนิดได้ดีกว่า นะครับข้อเสียได้ป่ะเนี่ย นะข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเฮาใส่หลายอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ว่า อันที่บอกว่าเออเห็นใส่มูลสัตว์อันนึงเป็นอย่างต้นคือสูงต้นคือคักคือเนี่ยแต่คือเขามีธาตุฟอสฟอรัสเยอะเอาพี่น้องแล้วพี่น้องพ่อสิเออจักแล้วบาดเนี่ย <laughs> จักแล้ว <laughs> จักแล้วว่ามันคือธาตุอิหยังเออจักแล้วว่ามันคืออ่า มูลสัตว์อิหยังนะครับคือถ้าเกิดว่าเฮาใส่หลายเนาะต้นสูงริ้วเลยนะลำใหญ่เออสังเกตเลยต้นสูงลำใหญ่ แต่หัวน้อยอันนั้นคือการที่พืชได้รับฟอสฟอรัสเยอะจนเกินไป นะใส่หลายต้นสูงหัวน้อย เออ แล้วก็ไปรบกวนการดูดธาตุอาหารอื่นๆอย่างเช่นสังกะสีและก็เหล็กอันนี้ซึ่งถ้าสองตัวนี้เนี่ย นะ มันก็สำคัญด้วยกันแต่พอเฮาใส่ฟอสฟอรัสหลายอีกสองธาตุนี่เขาเอามาใส่บ่ได้ เกิดหยังขึ้นเฮ็ดให้ใบเหลือง อืมพืชบ่ได้สังกะสีบ่ได้เหล็กใบเหลืองครับ เออใส่หน่อยได้ป่ะเนี่ยใส่หน่อยเกิดหยังขึ้นหัวน้อย นะหัวเล็กหัวสั่นกีดิดหัวบ่ยาว เปอร์เซ็นต์แป้งก็บ่ได้ นะใบเล็กสีซีดต้นโตซ่า อันนี้คือเฮาใส่หน่อย แต่บอกอีกอย่างหนึ่งว่าตัว นะฟอสฟอรัสตัวนี้เนี่ย นะส่วนมากเขาอยู่ในปุ๋ย อันนี้แนะนำเป็นแม่ปุ๋ยเนาะก็สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ซึ่งมีค่าตัวเลขหลายกว่าปุ๋ยยูเรียสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์หรือว่าปุ๋ย อ่า ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ที่เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์ นะถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ ก็เป็นโพแทสเซียมซัลเฟต นะปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟตราคาจะแพงกว่า นะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยฟอสฟอรัสบ่แม่นแค่เฮ็ดให้ แตกรากรากเดินดี นะครับเขาเฮ็ดให้ต้นพืชแข็งแรงแล้วก็ใบเขียวนำเด้อนะคล้ายๆกับไนโตรเจนเลย นะอ่าวิธีการใส่ปุ๋ยตัวนี้นะครับ นะใส่ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใส่ในช่วงแรก นะ ใส่ในช่วงร่องพื้นครับ นะผมแนะนำให้เป็นเอาแม่ปุ๋ยมาผสมกันถ้าเราต้องการธาตุฟอสฟอรัสนะครับให้เอา สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับแล้วก็มาบวกกับ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อย่างละหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนมาผสมรวมกันแล้วก็ หว่านร่องพื้น นะครับ อันนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็ช่วงอีกอายุหนึ่งก็ประมาณหนึ่งเดือนไปจนถึงก่อนจะครบสองเดือนให้ใส่อีกเทื่อหนึ่งนั่นก็คือ อัตราสอง ต่อสอง แล้วก็ต่อสองเหมือนกันอัตราทอกันเบิดหรือว่าพี่น้องอาจจะลดตัว ตัวฟอสฟอรัสก็ได้แต่เราต้องในคลิปนี้ผมต้องการแนะนำว่าต้องการฟอสฟอรัสเป็นบ่ให้ใส่สูตรเสมอไปเลยผสมเองครับ นะมันจะประหยัดต้นทุน แล้วก็ได้เนื้อปุ๋ยเต็มๆนะแล้ว ถ้าเกิดว่าสิเอาปุ๋ยผสมเสร็จแล้วเอามาใส่ได้บ่ แนะนำว่าเป็นแม่ปุ๋ยดีกว่าถ้าเราต้องการฟอสฟอรัส นะ มีพี่น้องบางคนถามผมว่าปุ๋ยสูตรสิบห้า นะสิบห้า สิบห้านี่สามตัวนี่ อันที่บอกว่าเออไปซื้อมาราคาถูกๆเม็ดปุ๋ยมันแยกออกจากกันเอ้าแล้วทำไมเม็ดสีขาวทำไมมันเยอะกว่าอ่ะเดี๋ยวสิมาขยายความในคลิปหน้าเด้อเออมันเป็นอย่างอันนี้มันเป็นหลักการการ ค้าของ ของผู้คนขายปุ๋ยครับโฆษณาขายปุ๋ยบ่อยากเว้าดังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เออนะเออคันบ่คันบ่รีวิวคันบ่โฆษณาไผสิซื้อบ่ครับ แล้วแถมว่าแถมมาตัวอันที่ปุ๋ยเสมอเสมอเสมอเนี่ย นะสูตรเท่ากันเนี่ยราคาแพงกว่าหมู่พุ่นใด แต่เป็นยี่ห้อดีๆนะแบรนด์ดังๆเนี่ยราคา แพงแพงกว่าหมู่อีก <laughs> แนะนำเป็นปุ๋ย อ่าแม่ปุ๋ยดีกว่าครับนะเอามาผสมรวมกันแล้วก็หว่านรองพื้นแล้วก็ก่อนจะถึงอายุสองเดือน นะครับถ้าเป็นช่วงอายุสองเดือนไปก็ใส่อัตราสองต่อหนึ่งต่อสามซึ่งอายุสองเดือนเราไม่ต้องใส่เยอะ นะเพราะว่าเขาตั้งต้นตั้งแต่เริ่มในช่วงอายุหนึ่งเดือนมาจนถึงสองเดือนเออสองเดือนก็เริ่มเปลี่ยนจากรากกลายเป็นหัวหรือว่าเพิ่มผลผลิตขึ้นไปสะสมแป้งสะสมอาหารเป็นนั่นๆครับนะเอออย่าลืมด้วยว่าฟอสฟอรัสก็สำคัญ นะการที่เราใส่ปุ๋ยนะครับถูกช่วงแล้วก็ถูกอัตรา นะจะเป็นการดีเลย นะผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ด้วย นะกดติดตามไว้นำกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปผู้ใดมีเทคนิคดีๆครับอยากจะแชร์แบ่งปันเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าไปอ่านนะเข้าไปตอบให้นะครับเอาลาไปหน่อยปีก่อน <laughs> ลิ้นรั่วลิ้นมันกันแล้วนะครับลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณและสวัสดีครับ